สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
แอมปูเป้มันนี่เหรอ
เอาสวัสดีค่ะก่อนค่ะเร็วเอาสวัสดีค่ะ หนูกำลังทำอะไรคะ
ฟังเด็ดเม็ดทานตะวันออกค่ะ
อ๋อเด็ดเปลือกเหรอคะนะคะอ่าน้องอนามันทำให้เพื่อนๆดูสิคะ พี่ๆดูทำยังไง อ่า อ่าเด็ดออกไหนไหนดูซิเด็ดแล้วมันเป็นยังไงคะ โอ้มันดำๆนี่เนาะเปลือกมันน่ะเนาะ ใช่ไหมคะ ว้าว น้องอนามันน่ารักจังเลยค่ะ
แม่ตัวนี้ตัวนี้มันดอก
ต้นอ่อนเออเอาไม่เป็นไรค่ะ ต้นอ่อนทานตะวัน มันอร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมคะ
แม่ยังดูมันไม่ได้
ดึงดึงที่อันเบาๆเนี่ย ดึงที่ที่มันโผล่เยอะๆเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อืมอืมเอ๊ะเก่งจังเลย ใครว่างๆ ก็ลองช่วยพ่อกับแม่เหมือนน้องอนามันนะคะ นะคะ ชอบไหมคะ ชอบค่ะวันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ
อะไรอะไรผ่าน
โอ้ฝนค่ะลูก ฝนมันมาจากตรงนี้ เห็นไหมฝนมันมาจากตรงนี้เนี่ย ดูสิ วู้เอาน้องอนามันไปเข้าร่มก่อนค่ะ บ๊ายบายเพื่อนก่อน บ๊ายบายก่อน